ครับ เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของที่ชุมชนจัดการ ตัวเองในเรื่องของ WELLNESS ผมไปหาข้อมูลมามันมีเรื่องของตัวอย่างหนึ่งจากของทาง ประเทศอเมริกาเหมือนกัน เป็นเรื่องของมหาวิทยาลัยใน campus เราก็จะพบว่าใน campus เนี่ยจริงๆคนที่อยู่ใน campus หลักๆเป็นใหญ่ก็คือพวกนักศึกษา
อืม
มันก็มีอยู่มหาวิทยาลัยหนึ่งในของที่อเมริกานะครับเขาก็จะมีลักษณะของเรื่องของ WELLNESS assistant
อืม
ประจำมหาลัย
ครับ
แล้วก็มีเรื่องของการ education อย่างที่เราบอกว่าพื้นฐานสำคัญที่สุดของเรื่อง WELLNESS ก็คือเรื่องของการตระหนักรู้
ครับ
คราวนี้มหาวิทยาลัยเนี่ยเขามีลักษณะ ในรัฐนั้นเนี่ยเขาออกเป็นกฎหมายบังคับเลย
อืม
ว่าในมหาลัยเนี่ยจะต้องจัดการให้นักศึกษาเนี่ยได้รับเข้าการ train
อืม
ในเรื่องของ การใช้แอลกอฮอล์
ครับ
การบริโภคแอลกอฮอล์การสูบบุหรี่
ไม่ใช่เมทิลแอลกอฮอล์นะที่ตายไปหลายคนนะ
ไม่ใช่เมทิลแอลกอฮอล์ครับไม่ใช่เมทิลแอลกอฮอล์ในเรื่องของเหล้าในเรื่องของเหล้าคราวนี้การ
ครับ ครับ ครับ
train นั้นเนี่ย มันไม่ใช่วิชาบังคับทั่วไป แต่มันเป็นสิ่งที่เรียกว่ากฎหมายบังคับเลยเพราะว่าเขาเห็นว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญต่อการตัดสินใจของคุณต่อไปในอนาคตเขาถึงออกบังคับมาเป็นกฎหมาย
อืม ครับ
คุณจะต้อง train ครบตามจำนวนเวลาที่กฎหมายกำหนด
อืม
แล้วคุณก็จะได้ certificate ออกมา
ครับ
แล้วคุณถึงจะมีสิทธิ์ในการ ถึงแม้ว่าคุณจะมีสิทธิ์ในการเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยแต่ถ้าคุณไม่ผ่านไอ้ตัวคอร์สเนี่ยตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ย คุณก็ไม่สามารถไปต่อได้ดังนั้นมันเป็นภาคบังคับเลย ภาคบังคับเลยว่า
อืม
อย่างน้อยขั้นพื้นฐานเนี่ย คุณต้องรู้สิ่งนี้สิ่งนี้
อืม
อันนี้เป็นเรื่องของ ที่ต่างประเทศเขาบริหารจัดการ
อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นกฎหมายส่งเสริมเหมือนกันนะ
เป็นกฎหมายส่งเสริมเป็นกฎหมายเชิงส่งเสริม
เออแต่เป็นส่งเสริมแบบภาคบังคับ
ภาคบังคับ
ใช่ไหมส่งเสริมแกมบังคับ
ส่งเสริมแกนบังคับให้อบรม
ให้อบรม
ฮะ